เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย นะครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์พิเศษของเราของก๋องว่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์พิเศษของน้องไบรท์และน้องเนส
บอกเลยว่าพี่จำได้เพลงเนี้ย
อืมครับ
น้องนัทศักดาทรดัดศักดาธรเคยร้องไว้กับน้องแก้ว
อืม
ใช่ไหม
เป็นไงน้องแก้วหรือน้องแก้ว น้องแก้ว
แก้ว
อ๋อพี่จำได้ว่า
เคยร้องไว้ไว้เคยร้องคู่กับน้องแก้ว
เออถูกต้อง
ว่า
เนี่ยคือเพลงเนี่ยถ้าได้ยินแล้วเขาก็ต้องสำหรับแบบคู่รักเขาก็ต้องร้องให้กันไง
คู่จิ้นกัน
เออ ซึ่งเราก็ไม่รู้อ่ะคือไอ้นี่ถามเล่นๆถามเล่นๆรักกันเปล่า ถามเล่นๆรักกันเปล่า
ไป
โอเคอ๋อ
นี่ไป จะรักจะเลิกอะไรกันต้องถามลุงก่อนนะ
แล้วเป็นเรื่องที่แปลกนะเมื่อก่อนเนี่ยดารานักร้องเนี่ยต้องแอบต้องซ่อนบางคนต้องซ่อนขนาดลูกโตก็มี แต่ศิลปินสมัยเนี้ย แฟนคลับกลับเชียร์ให้เป็นแฟน มันก็เป็นเรื่องแล้วพี่ภูมิใจนะเพราะอย่างน้อยบ้านพี่ไม่เสียดุล นี่คนตายคนโคนโล่โล่คนนี้ไม่ใช่คนที่อื่น
คนเหรอ คนคนที่ โอ้ตัวจริงเนี่ยโลจิตหายเลย
นี่คนนั้นได้อยู่ไหม
คนนั้นได้
ตัวจริงรอดเจ็บไหม
เป็นไปได้นะ ขอนแว่น
ตกหลุมรักคนอีสานน่ะ
อ่า
คนอีสานบ้านผม
โอ้โหแล้วปลาร้ากับสตอ
เข้ากันมาก
น้องเนสคนที่ไหนครับ คนขอนแก่นเลยหน้าเหมือนเกาหลีมากเลย คือหน้าเขาเหมือนเกาหลีไงแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยคนศรีสะเกษผมจะไม่
ใช่สิคนศรีสะเกษมีแต่เน้นคำที่ดังที่สุด
เฮ้ยยุ่งอะไรกับเขาเล่า ครับผม
คนอีสานแจ็คกี้ อาจจะเป็นคนบลอ
อืม
แมน
แต่ตอนนี้คนอีสานมีแต่คนงาม กินเข้าไปข้างในงามงาม
แซ่บวะ
งามก็ดอกกระเดีย
เออ
แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงามหลายกระดอไม่เอา
งามพูดเมื่องามสวยจริงๆงามหลายกระดอก
อ่า อ่า
จริงๆ งามหลายกระดอกจริงๆบ่ล่ะ
อ้าว
หลายกระดอกงาม
เนี่ยคืองามมากเต้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังเพิ่งพูดอยู่นะว่าเนี่ยหน้าเขาเหมือนเกาหลีพอเขาว่าอีสานพวกมันนอก
หัวหัวดอเลย
ไอ้นี่เดสรกราว
เออเดี๋ยวพูดถึงเพลงหน่อยดีกว่าให้น้องไบรท์พูดถึงเพลงสักสักนิดนึงครับเป็นยังไงครับ
เล่นไม่ลงเล่นตายมั้งก็ได้
เออ
แรงตายไม่ขอจับครับ
แหมพูดไม่ชัดแต่พูดไม่ชัดแต่โอ้ดิ้นเดียว คนมอนอยู่
พี่ พี่อย่ารอล้อเลียนคนบ้านผมนะ
ไม่ได้ล้อเลียนแต่เราพูดที่รถไขว่คว้า
บ้าน รถไฟฟ้า บ้านเขานี่นะ
อ่า
เป็นชุมทางเลยนะ
ทำไม
รถไฟที่จะไปสามจังหวัด ก็ต้องผ่านบ้านเขาทั้งหมดนะ
ทำไม
ถ้าไม่ผ่านชุมทางตุ้งสงไปไม่ได้
น่ารักน่ารักเอาพูดพูดถึงเรื่องบทเพลงเมื่อสักครู่นิดนึงครับอะไรครับ
อ่าครับผมก็เพลงเมื่อกี้ที่ร้องกับเนสไปนะครับผมเพลงคิดถึงดังๆฮะของพี่นักศักดาทรครับ
ครับ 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 อืม เออแล้วคุณคิดถึงใครเปล่า เอาจบ นะพี่เอกนะพี่ไฮนะเราเดินเข้ามาเราพูดโอ้โหนี่แสบตามากเลยนะเนาะเราอยากมีเราอยากมีบ้างเราอยากมีแบบเป็นซี
แสงไฟ จะต้องทำยังไงต้องทำยังไง
ไฮเอกอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนผมก็มีแบบนี้แหละ
เออ
สมัยยิ่งยงอ่ะเอาหิ่งห้อยมาจับ
ครับพี่
พี่ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหิ่งห้อยเลย
คือยุคนั้นมันไม่มี
มันไม่ได้หาง่ายๆนะเพื่อน
เป็นแฟนกัน
อ่า
แต่พี่เอกเห็นตั้งแต่หนูมาพี่พูดจริงนะ พี่เอกจะบอกได้เลยนะตั้งแต่มานั่งอยู่ในห้องแต่งตัวไม่เคยห่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเขาเก้าอี้หนีบเหรอฮะ
พี่ ส่งน้ำส่งท่าให้ทานอะไรหรือยังอะไรเงี้ยเออ
ขนม เห็นเห็น
เออ
ขนมหยิบขนมแล้วหยิบของพี่ด้วยนะ
บ้าของทีมงาน
ตอนแรกนึกว่าน้องก็เป็นผู้จัดการน้องผู้หญิงน้องน้องเนส
ของทีมงาน ของทีมงาน
ของทีมงานก็มาให้นักแสดงทาน
เออเขาเขามาให้ทุกคนแหละของทีมงานมาให้ทุกคนแต่ว่าคือไบรท์อ่ะเขาหยิบไปให้เนสคนเดียว
อ่า พี่เขาหยิบเอาไปหมดเลย
เดี๋ยวถามก่อนถามก่อนเนี่ยเขาอยากให้เป็นคู่จิ้นกันแล้วยังไงทำไมถึงไม่เป็นคู่จิ้นกันไปเลยอ่ะก็มีความสุขดี
เป็นเพื่อนกันดีกว่าครับผมใช่ก็
โหตอบเป็นดารามากเลย เข้าใจเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ครับผมเป็นเพื่อนดีกว่าแบบอยู่อย่างนี้มันสบายใจกว่า
ของพี่ก็เหมือนกันตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันนี่ แล้วก็สักพักไม่รู้อีทำทำท่าไหนไปมาจากเพื่อนก็กลายเป็นเมียเฉยเลย
พอตื่นขึ้นมา
บ้าเนอะพูดเล่น พูดเล่น
ตั้งใจ
อ่าตั้งใจอ่าเมื่อกี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าบทเพลงพิเศษนะฮะซึ่งวันนี้น้องไบรท์และน้องเนสเนี่ยก็มาอยู่กับเราตั้งแต่เขาเรียกว่า
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เบรกแรกเลยมาให้กำลังใจวันนี้ก็ต้องต้องย้ำอีกเนาะก็ได้ทั้งสองท่านนะให้กำลังใจนักสู้ชีวิตที่วันนี้มามาต่อสู้เพื่อครอบครัว
ถาม ให้ให้นักสู้ชีวิตทั้งประเทศดีกว่า
อ่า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 
อ่าเพราะว่าเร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 าเจอมาตั้งแต่ตอนแรก
พองี้มาแล้วเมื่อกี้ให้กำลังใจแล้ว
ทั้งประเทศเลยดีกว่า
โอเคครับผมก็
ดูขนาดเขาจะให้กำลังใจเขาต้องมองหน้ากันว่าใครจะ มันน่ารัก
เนี่ยก่อนจะให้กำลังใจเน็ตเคยอยากไปใต้
เดี๋ยวเนสเนสเน็ตเน็ตเน็ต เน็ตนี่เอาไว้ผูกก็ตีเน็ตกันแล้ว
เอาละพี่คนพูดสำเนียงพี่เป็นอย่างนี้ อยากไปใต้บ้างไหม
ก็เคยก็เคยไปค่ะเคยไปหัวหิน
นั่น
แค่
เป็นเขาเรียกว่าของใต้เด้
กระบี่ ของใต้
อยากขึ้นไปน้ำคุณบอก
กะยาก
พระธาตุพระธาตุ
อ๋อ
เป็น
ไปไหว้พระธาตุ
งามงามปะคะ
งามคือคนนะ มักบ่
มักมักอยู่ค่ะ
แหนงแกงไตปลากินได้บ่
กินได้ค่ะ
แกงเหลืองกินได้บ่
กินได้เบิดค่ะ มีปลาร้าปะคะ มีปลาร้าปะ มีงั้นไปได้ค่ะ
มีมากมีมีดีกว่าปลาร้าอีก
มีดีกว่าปลาร้า
สสตอฮะ
สตอ อยากไปไหม
นี่
อยากไปค่ะ
พี่เอกแป๊บหนึ่งนะพี่ตอนนี้เหมือนเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เลย ตอนนี้ตอนนี้ขาดสินสอดอย่างเดียว
พี่คนนคร
อ่าแล้ว
พี่ก็ต้องดูแลลูกหลานของพี่
อ่า
ลูกชายผมเองไม่น่าห่วงห่วงคนนี้ดีกว่า
คนใจ
เขาเป็นผู้ชายจะห่วงทำไม
มาเด้อลูกหลานเด้อ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยดูความปรารถนาดีของพี่ ตีตัวพี่คนเฮีย
จริงๆไม่ใช่
คนอะไรยิ่งพูดยิ่งต่อรองยังไงไม่รู้เสียงจาก เอ เอ็ม เป็น เอฟ เอ็ม มาก แล้วค่อยๆเอามือค่อยๆแหมเหมือนตะเท่าเลย
บอแมนบอแมนบอแมน
ไอ้แก่
กูไม่ได้บ่ายเลย กูไม่ได้บ่ายเลยกูห้าเขาขึ้นลูกกันนะ
อะไร
เข้าใจแล้ว
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
อ่ะ
อ้าว
ให้กำลังใจเลย
ครับผม